ผู้หญิงคนนี้เป็นสุดยอดนักฆ่าที่ใครๆก็หวาดกลัว แต่ต้องปลอมตัว กลับไปที่ครอบครัวที่ทิ้งเธอไป เพราะเมื่อหลายปีก่อนเมียน้อยหวังขึ้นเป็นใหญ่ ถึงขั้นฆ่าแม่ของเธอ แล้วทิ้งเธอที่ยังเด็กไว้ในป่าให้เอาตัวรอด โชคดีที่เด็กผู้หญิงคนนั้นยังไม่ถึงฆาต และด้วยโชคชะตาจึงเติบโตขึ้นเป็นสุดยอดนักฆ่า วันหนึ่ง เธอได้รับข่าวว่าทางบ้านต้องการรับตัวเธอกลับไป แต่เธอรู้ดีว่าคนพวกนั้น เพียงแค่ต้องการใช้เธอเป็นเครื่องมือแต่งงานแทนน้องสาวเท่านั้น ต้องการให้เธอไปแต่งงานแทน น้องสาวจอมวางแผนกับคุณชายรองตระกูลฟู่ที่ป่วยหนักเพื่อแก้เคล็ด ในไม่ช้าเธอก็กลับมาที่ ที่ที่เธอเกลียดแสนเกลียด จุดประสงค์ของการมาของเขามีเพียงอย่างเดียว นั่นคือการทำให้คนพวกนั้นชดใช้กับสิ่งที่ พวกเขาทำในอดีต ในขณะนั้นคนรับใช้ที่ไม่รู้อิโนอิเน่สองสามคนกำลังนินทาเขาอยู่ข้างหลังเยาะเย้ยว่าเขามีแต่ความขัดสน ไม่รู้เรื่องเลย ว่าพวกเขากำลังล่วงเกินใคร ทำไมฉันถึงรู้สึกได้ถึง จิตสังหารรุนแรงจากคนบ้านนอกคนนี้ แรงกดดันมหาศาลจากผู้หญิงคนนั้น คนใช้ที่เพิ่งนินทาเขา ถึงกับเขาอ่อนทรุดลงพื้น ยังดีที่พวกเขาขอโทษขอโพย ถึงรอดพ้นจากการถูกประหาร ไม่นานผู้หญิงคนนั้นก็ได้เจอครอบครัวนั้นอีกครั้ง และก็ถูกพวกเขารังเกียจเหมือนเดิม กลัวว่าเขาจะทำโซฟาเปื้อน ก็เลยเอาเก้าอี้พลาสติกมาให้เขาเพื่อเป็นการหยาม แต่ตอนนี้เขาไม่ได้สนใจพวกนั้นเลย เดินตรงไปนั่งที่ตำแหน่งหัวหน้าครอบครัว กล้าดียังไงมานั่งตรงนี้ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เซี่ยหนานเยี่ยน แม่พูดด้วยไม่ได้ยินหรือไง รีบลุกขึ้นมา ไสหัวไปที่นั่นเลย ที่บ้านนอกของเรา หมาที่ชอบเห่าพล่อยๆนะ มันต้องตาย ปล่อยนะปล่อยเดี๋ยวนี้นะ เซี่ยหนานเยียน เธอทำอะไรของเธอ อยากให้มีคนตายหรือไง เจิ้นถิง ดูสิ เด็กบ้านนอกคนนี้ ไม่มีมารยาทเอาซะเลย ทำไมไม่รีบให้เธอปล่อยมือสักทีล่ะ เยียนเอ๋อ อย่าทำอะไรแผลงๆตระกูลเซี่ยหาตัวตนทางโลกของคุณเจอแล้ว จะคืนฐานะลูกสาวแท้ๆของตระกูลเซี่ยให้คุณ และจะรับคุณกลับตระกูลเซี่ย ก็แค่ไปให้ คุณหนูปลอมที่เกิดจากเมียคนที่สามนะ ไปเป็นตัวแทน แต่งงานกับคุณชายรองตระกูลฟู่ฟู่ถิงโจ เพื่อแก้เคล็ดให้คนป่วยใกล้ตาย คุณถูกตระกูลเซี่ยทอดทิ้งมาตั้งยี่สิบปี จะกลับไปจริงๆเหรอ คิดบัญชีแค้นให้จบก่อน ถึงตาพวกมันแล้ว ตื่นตัวหน่อยทุกคน ไอ้ตำนานราชาฆ่า มันจ้องมาที่แก๊งหมาป่าเดียวดายของเราแล้ว ข้างหลังพวกเรา คือตระกูลเซี่ย กล้าดียังไง ข้าศึกบุกข้าศึกบุก แจ้งหัวหน้า แกเป็นใคร แกรู้ไหมว่าข้างหลังฉัน คือตระกูลเซี่ยผู้ร่ำรวย ทำไม ต้องทำกับพวกเราแบบนี้ ทำไม การมีอยู่ของแก เดี๋ยวคนนอกก็จะว่าเอาได้ว่า ผมมันเกาะผู้หญิงกิน สำหรับผู้ชายแล้ว มันเป็นเรื่องน่าอับอายมาก ผมก็ไม่อยากให้ใครมาด่าว่า เป็นเมียน้อยแล้วขึ้นมา เพราะฉะนั้นคุณ ก็ต้องตาย ตัวใหญ่จัดการทิ้ง ตัวเล็กเอาไปปล่อยบ้านนอก ให้มันเอาตัวรอดเอง พวกแกทำอะไรกัน ไม่ใช่คนตระกูลเซีย ฉันยังขี้เกียจฆ่า ถึงตาพวกแกแล้ว ขอต้อนรับคุณหนูใหญ่กลับบ้าน มีอะไร มีอะไร เรื่องแรกเลย แก๊งหมาป่าเดียวดายลูกน้องตระกูลเซี่ย เมื่อวาน ถูกกวาดล้าง แก๊งหมาป่าเดียวดาย ใครทำ ไม่รู้เหมือนกัน รู้แค่ว่า เป็นผู้หญิง คนเดียวล้มทั้งแก๊ง เป็นไปได้ไง ช่างเถอะ ทีแรกฉันว่าจะหาคน มาแก้แค้นให้ป้าเหวินซะหน่อย แบบนี้ก็ไม่ต้องลงมือเองแล้วสิ มีอีกเรื่องหนึ่ง เพื่อแก้เคล็ดให้ท่าน ตระกูลเซี่ยเลยรับคุณหนูใหญ่ที่พลัดพราก กลับมาที่บ้าน นี่ก็คือ คุณหนูใหญ่ที่ถูกทิ้งตั้งแต่เด็กคนนั้นน่าเหรอ โตมาจากบ้านนอกจริงๆด้วย เนื้อตัวมอมแมมสอมซ่อ แม่ตายคามือ อับมงคลติดตัว อย่าคิดนะว่า กลับมาบ้านสกุลเซี่ย แล้วจะมาแข่งบุญแข่งวาสนากับคุณถิงถิง เป็นแค่ตัวซวยที่เอามาแก้เคล็ด อย่าได้ฝัน ทำไมฉันถึง ทำไมฉันถึง รู้สึกถึงจากคนบ้านนอก จากคนบ้านนอกคนหนึ่ง จากคนบ้านนอกคนหนึ่ง ถึงสัมผัสได้ถึงจิตสังหารที่รุนแรงขนาดนี้ นี่คือสิ่งที่เจ้า เรียกว่าฝันกลางวันใช่ไหม ว่าฉันเหรอ หาว่าฉันมันแรง ฉันฟังไม่ถนัด คุณหนูผมผิดไปแล้ว พวกเราจะไม่กล้าอีกแล้วครับ ผมขอโทษครับ พวกเราผิดไปแล้วจริงๆครับคุณหนู หลิวกวนเจีย คุณหลิว นำทางไปสิ ครับครับ คุณหนู เชิญทางนี้ครับ แก๊งหมาป่าเดียวดาย แก๊งหมาป่าเดียวดาย แก๊งหมาป่าเดียวดายถูกกำจัดได้ยังไงกัน ใครเป็นคนทำกันนะ ถ้าพี่สาวกลับมา ฉันก็จะไม่ใช่คุณหนู คนเดียวของบ้านสกุลเซี่ยแล้วสิ จะเป็นไปได้ยังไง หนูต่างหากคือลูกสาวคนเดียวของบ้าน เป็นลูกของแม่นะ ก็แค่ลูกของผู้หญิงคนนั้น จะเอาอะไรมาเทียบกับเธอ ใช่แล้วถิงถิง เธอคือน้องสาวคนเดียวของพี่ ใครกล้ามาท้าทายตำแหน่งของเธอ พี่ชายจะต้อง ไม่ปล่อยมันไว้แน่ ถ้าไม่ใช่เพราะจำเป็นต้องให้ ไปแต่งงานแก้เคล็ดให้คุณชายฟู่ถิงโจวคนขี้โรค ด้วยตำแหน่งคุณหนูสกุลเซี่ย จะมีสิทธิ์มาถึงนางได้เหรอ ดวงซวยๆอย่างนาง ก็ต้องทำเรื่องซวยๆแบบนี้แหละ นางเกิดมาเพื่อรับเคราะห์แทนข้าอยู่แล้ว พวกเจ้าว่าจริงไหม จะให้ใคร รับเคราะห์แทน หนานเยียนกลับมาแล้ว ตั้งหลายปี นี่มัน นี่มัน ลำบากเจ้าแล้ว นี่คือคนที่บีบบังคับให้แม่ฆ่าตาย คนที่ทิ้งฉันไว้ที่บ้านนอก ให้ฉันใช้ชีวิตอย่างน่าเวทนามา ยี่สิบ กว่าปี ต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด ก็คือแม่เลี้ยงของฉันในตอนนี้ ลิวรูหยุน ไม่ได้เจอกันมา ยี่สิบ กว่าปี ฉันคิดถึงเธอทุกวันเลยนะ ลูกเมียน้อยสันดานเสียแต่กำเนิด พยานเท็จที่ทำให้แม่ฉันเสียชื่อเสียงในตอนนั้น ก็มาจากฝีมือของเธอ ขอโทษด้วยนะคะคุณป้าเวิร์น หลักฐานที่ทำให้คุณป้าเสียชื่อเสียง ฉันบังเอิญทำปลอมขึ้นมาเองค่ะ แล้วก็บังเอิญปล่อยมันออกไปด้วย คุณป้าคงไม่ว่าอะไรนะคะ เซี่ยหนานเยียน แม่กับถิงถิงคุยกับนายอยู่ ไม่ได้ยินเหรอ สมแล้วที่มาจากบ้านนอก ไม่มีมารยาทเอาซะเลย ลูกชายแท้ๆของหลิวรูหยุน ทายาทตระกูลเซี่ย อ่อนแอขี้ขลาด ดีแต่เห่าในบ้านตัวเอง สมบัติของตระกูลเซี่ย ควรตกเป็นของลูกผู้ชาย ป้าไม่ตายสักที แล้วผมจะได้เป็นทายาทได้ยังไง ในที่สุดเธอก็กลับมา เธอไม่รู้หรอกว่าพ่อตามหา เธอมาตลอดหลายปีนี้ เซียเจิ้นถิง พ่อของฉัน คนไร้ความสามารถ ขี้ขลาดและใจร้าย บีบบังคับให้เมียหลวงตาย ทอดทิ้งลูกสาวแท้ๆของตัวเอง นั่นแหละคือสิ่งที่เขาทำ มา นั่งลงก่อน โซฟาบ้านฉันเนี่ย เป็นของนำเข้าทั้งนั้น ถ้าเกิดว่าติดกลิ่นอับๆของพี่ มันก็ใช้ไม่ได้สิ ฉันไม่ได้ รังเกียจพี่นะ แค่รู้สึกว่าพี่อยู่มาตั้งหลายปี ไม่เคยนั่งอะไรแบบนี้เลย กลัวพี่สาวจะไม่ชิน กลัวพี่สาวจะไม่ชิน นี่น้อง เตรียมไว้ให้พี่โดยเฉพาะเลยนะ นี่ นั่นมันตำแหน่งเจ้าบ้านตระกูลเซี่ย กล้าดียังไงถึงนั่งตรงนั้น ลุกขึ้นมา เซี่ยหนานเยียน แม่พูดด้วยไม่ได้ยินเหรอ รีบลุกขึ้นมา เดินไปตรงนั้น ที่บ้านนอกเรา หมาที่ชอบเห่าพล่อยๆน่ะ มันจะตาย ปล่อยนะปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ เซี่ยหนานเยียน เธอทำอะไรของเธอ คิดจะฆ่าคนหรือไง เจิ้นถิง ดูสิ เด็กบ้านนอกคนนี้ ไม่มีมารยาทเอาซะเลย ทำไมไม่รีบให้เธอปล่อยมือซะละเยียนเอ๋อ อย่าทำอะไรแผลงๆ ถ้าลูกยังทำแบบนี้ พี่ชายลูกจะเป็นอะไรไปนะ ให้ฉันปล่อยมือเหรอ อย่าอย่าอย่า พ่อขอร้องล่ะ ปล่อยนะ ถ้าแกขอร้องฉันเท่านั้น อย่าทำให้แม่กับน้องสาวแกต้องลำบากเลย ฉันขอร้องแกแล้วกัน ได้ไหม ยังไงก็เป็นญาติกัน เห็นแกหน้าแกหรอก เป็นอะไรไหม ขอโทษนะครับพี่ชาย ตั้งใจจะช่วยพี่จัดเน็กไทให้ แต่ฉันมาจากบ้านนอก ซุ่มซ่าม พี่คงไม่ว่าอะไรนะคะ เซี่ยหนานเยียน ตบ สักฉาจะทำให้แกตาสว่างพอไหม ถ้ายังไม่พอ ก็ตบอีกทีสิ รีบเรียกคนมาจัดการหล่อนสิ ทำเกินไปแล้ว คุณหนูเพิ่งกลับมาไม่รู้ธรรมเนียม ก็สอนธรรมเนียมให้หน่อย เดือนละไม่กี่พัน จะมาเอาชีวิตฉันเลยเหรอ เธอ พวกเธอจะทำอะไร ออกไปให้หมดเลยนะ ใจร้อนจะเสียการใหญ่ เธอทำให้เธอคนนั้นโมโหแล้ว แล้วใครจะไปแต่งแก้เคล็ดให้ถิงถิง หรือจะให้ถิงถิงแต่งไป แล้วต้องเป็นไม้ ชีอยู่ได้อีกไม่นานหรอก ตอนนี้แก๊งหมาป่าเดียวดายถูกกำจัดไปแล้ว เราเสียกำลังสนับสนุนไปเยอะเลย ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องการการสนับสนุนจากตระกูลฟู่ อย่าสร้างปัญหาให้ฉัน เยียนเอ๋อ ไม่เป็นไรนะ พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน พ่อกับแม่ รวมถึงพี่ชายและน้องสาวของลูกด้วย ทุกคนจะดีกับลูก ลูกต้องการอะไร บอกมาได้เลย ผมเพิ่งกลับมาบ้านตระกูลเซี่ย ก็ต้องมีที่ซุกหัวนอนหน่อย ขอห้องพักหน่อยครับ คงไม่มากไปใช่ไหม ไม่มากไปหรอก พอดีเลย ข้างบนนี้มีห้องว่างอยู่หลายห้อง เลือกได้ตามสบายเลย ห้องว่างไม่ต้องนะ ผมเป็นคนแบบนี้แหละ ฉันจำได้ว่าน้องสาว ตอนนี้อยู่ห้องนั้น น่าจะเป็นห้องตอนฉันเด็กๆ เธออยากอยู่ห้องฉันเหรอ ฉันบอกเลยนะ ไม่มีทาง เซี่ยหนานเยียน อย่าฝันไปหน่อยเลย แกมันบ้านนอกคอกนา ยังกล้ามาแย่งที่คนอื่น ไม่ใช่ว่ามีคนอื่นอยู่เหรอ คำเดียว ฉันจะกลับไปอยู่ห้องเดิมของฉัน ใครเห็นด้วย ใครค้าน นั่นมันห้องฉัน เอาละถิงถิง พี่สาวชอบ ก็ให้เขาอยู่สักสองวันสิ เขาอยู่ไม่ได้สองวันหรอก ก็ต้องไปบ้านตระกูลฟู่แล้ว เขาไม่เคยเห็นโลกภายนอก คงไม่ทำอะไรเกินเลยหรอก ถึงตอนนั้นห้องนั้น ก็ของพี่เหมือนเดิมนั่นแหละ งั้นหนูจะเอาผ้าปูที่นอน เปลี่ยนทิ้งให้หมดเลย ซวยจริงๆ จ้าจ้า น้องไม่ต้องกลัว ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอก แต่พี่ก็รักความสะอาดนะ คุณหลิว คุณหนู ฉันไม่ชอบใช้ ของที่คนอื่นเคยใช้แล้ว เข้าใจไหม เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้คุณหนูชุดใหม่ เป็นของใหม่ ทั้งหมดเลยครับ ไม่ คุณไม่เข้าใจ ผมหมายถึง ผมจะปรับปรุงใหม่ ไป ไป เอาของในห้องของเธอ ไปทิ้งให้หมด